อัสสลามุอะลัยกุมครับ ลูกค้าทุกคนครับ วันนี้ขอมาชี้แจงนิดหนึ่งนะครับ มีลูกค้านะครับ ได้สั่งเสื้ออาบายาของร้านเรานะครับ ท่านนี้จะสั่งในตอตอนะครับ แล้วก็มีรู้สึกว่าจะตอตอเลย แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งสั่งเป็นด็อบบี้นะครับ สั่งเป็นด็อบบี้นะครับ ลูกค้าที่สั่งอาบายาไปนะครับ ได้ติ หรือเขาเรียกคอมเมนต์ว่าผ้าไม่สมราคานะครับ ผ้าไม่สมราคา แล้วก็ของด็อบบี้นะครับ ลูกค้าติว่าบางเกินไปไม่สมราคานะครับ ขอมาชี้แจงอย่างนี้นะครับ ผ้าอาบายานะครับ มันเป็นผ้านะครับ ที่ขาย เบซูจำไม่ได้ว่าเขาอยู่จังหวัดไหนนะครับ แต่ผ้าอาบายาสำหรับยะลา ปัตตานี นราธิวาส สามจังหวัดนี้นะครับ เป็นงานที่คือปังมากนะครับ เป็นผ้าที่เขาไปทำราคาที่สูงมากนะครับ 1,000 อัพนะครับ ถ้าเป็นแฟชั่นหน่อยก็คือ 1,600 ถูกๆ คือ 1,600 นะครับ แต่ของร้านเรานะครับ 699 นะครับ ก็เป็นงานเดรสธรรมดา แล้วก็มีดีเทลที่แขนนะครับ 699 ส่งฟรีนะครับ แต่ลูกค้ามาคอมเมนต์ว่าผ้าไม่สมราคา ซึ่งมันเป็นผ้าที่เราไม่ได้สั่งเอง เป็นผ้าที่ขายอยู่ในสามจัง ในยะลานะครับ บอกเลยร้านตัสนีม ร้านฮารุฟาละห์ ร้านบังลี ร้านอาบูวะห์ ร้านมูฮัมหมัดดุลลอฮ์ ร้านอะไรล่ะ มาลาบิสนะครับ เราไปเอาประมาณผ้าเหล่านี้ สีไหนที่ไม่มี เราไปเอาร้านนั้นอีกร้านหนึ่ง ร้านไหนมีสีครบ เราเอาร้านนั้น ร้านไหนสีไม่มี เราไปเอาอีกร้านหนึ่ง แต่วนๆ กันเราไปเอาสี่ห้าร้านนี้นะครับ คือเขาขายกันมาเป็น 4-5 ปีแล้วนะครับ แล้วก็เป็นผ้าเกรด มันจะมีสองเกรด เกรด A กับเกรด B เบซูใช้เกรด A ครับ ใช้เกรด A ลูกค้าว่าไม่สมราคา คือโดยไม่มีเหตุผลอื่นเลยนะครับ โดยไม่มีเหตุผลอื่นเลย แล้วเขาขายกัน 1,600 1,500 1,200 ต่ำสุด เบซูขาย 699 แล้วบอกว่าผ้าไม่สมราคา คือแบบ เออเลยอะ ไม่รู้จะยังไง คือถ้างานแพงขายประมาณ 1,700 1,800 นะครับ รู้สึกยังไม่พอใจ โอเค มันรู้สึกแบบ เออ ไปพอกันได้ โอ้ ลูกค้ายังไม่พอใจเพราะมันขายแพงเลย อาจจะเป็นที่ดีเทล แต่นี่เราขายถูกมาก กับเนื้อผ้าเกรดเดียวกันที่เขาขาย 1,800 นะครับ 1,600 สอง ด็อบบี้ บอกว่าผ้าบาง ขอคืนนะครับ คืออยากจะชี้แจงตรงนี้แบบแบซูพูดยาวๆไม่เป็น พูดแบบอ้อมค้อมไม่เป็น คือขอพูดตรงๆนะครับ ร้านเราเป็นร้านตัดเย็บเสื้อผ้า ไม่ใช่ร้านผลิตผ้า ไม่ใช่โรงงานผลิตผ้านะครับ เนื้อผ้าทุกตัวที่แอดมินไลฟ์สดขาย ที่โพสต์ขาย เราจะบอกว่าเป็นผ้าอะไรนะครับ ผ้าอะไร ผ้าอะไร สำหรับลูกค้าบางคนที่จะถามเนื้อผ้าเป็นแบบไหน เราก็อธิบายนะครับ แต่โดยมากเราจะบอกชื่อผ้านะครับ ซึ่งปกติทั่วไปที่เขาขายเสื้อเขาก็จะบอกผ้า เขาจะไม่ได้มาบอกรายละเอียดว่าเป็นผ้าแบบนั้นแบบนั้น เนื้อผ้าเป็นแบบนั้นแบบนั้น อะไรแบบนั้นนะครับ โดยตรงนี้ลูกค้าจะต้องรู้เองอยู่แล้วนะครับ ว่าเนื้อผ้านี้เนื้อผ้าจะประมาณไหน หรือถ้าอยากรู้จริงๆก็สอบถามแอดมิน ทั้งในไลฟ์ทั้งในแชทเราอธิบายหมดนะครับ แต่ถ้ามาติในกรณีเนื้อผ้า ซึ่งขอพูดตรงๆ เราไม่ได้ผลิตผ้าทั้งสองผ้านี้ ถ้าลูกค้าไม่พอใจตัวเนื้อผ้า ลูกค้าจะต้องไปติโรงงาน ซึ่งโรงงานผลิตเนื้อผ้าที่ทราบก็คือเกาหลี จีนนะครับ แนะนำลูกค้านะครับที่สั่งเสื้อนะครับ แล้วไม่พอใจเนื้อผ้า อย่าตำหนิร้านนะครับ ทุกร้านเลย ลูกค้าจะต้องไปติที่โรงงานที่จีนหรือเกาหลีเท่านั้นนะครับ ผลิตเนื้อผ้าแบบนี้ได้ยังไงที่ทำให้เขาไม่ชอบ ที่ทำให้คุณไม่ชอบนะครับ จะต้องไปติที่โรงงานนะครับ โรงงานควรผลิตเนื้อผ้านะครับ แบบนั้นแบบนั้น โอเคนะครับ ลูกค้าจะบอกว่า อ้าว คุณขายคุณก็ต้องบอกสิว่าเนื้อผ้ามันเป็นยังไง เนื้อผ้ามันไม่ดีก็ไม่ควรขาย ท่านครับ เนื้อผ้า ผ้าอาบายามันบูมมาประมาณ 5 ปี 6 ปีแล้วนะครับ ร้านแบซูเพิ่งขายผ้าอาบายาปีนี้ปีแรกนะครับ ด็อบบี้หลายปีแล้วนะครับ แบซูขายปีนี้ปีที่ 2 และเราไม่ได้ขายเป็นเจ้าเดียวครับ เป็นร้อยเจ้านะครับ ถ้ามันไม่ดี ร้านเขาไม่สั่งมาขายนะครับ แค่นี้จริงๆ โปรดไปจีนและไปเกาหลีเท่านั้นนะครับ สำหรับใครที่ไม่พอใจสองผ้านี้นะครับ